มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวอิสริยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใครสักคน
Aimi Shop ร้านบริการกด gamepass แบบต่างๆ rate โคตรจะสูงมีทั้ง Blox Fruits นะครับผมแล้วก็ King Legacy นะ ตอนนี้มีกิจกรรม rate 11 ด้วยนะก็ค่อนข้างจะ rate จะสูง สามารถไปใช้บริการกันได้นะครับผมมีบริการฟาร์ม map ของ Blox Fruits แล้วก็ King Legacy ด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านใต้นะครับผมอย่าลืมใช้บริการกันด้วยเข้าใจไหมไป
พี่ไม่มี Robux ใช้ต้องทำยังไงอ่ะอยากได้ Robux ใช้อ่ะ
แนะนำร้านนี้เลย Smoslock Shop ร้านบริการเติม Robux ทั้ง VIP และก็ ID Pass มีบริการกด gift ของ map ต่างๆ มากกว่า 10 map แล้วก็มีบริการเติมเกมออนไลน์อีกมากมายทั้ง Valorant ทั้งอะไรมากมาย สามารถไปเลือกใช้กันได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านใต้นะ
มาแล้วลูกจ๋าร้านกดเกมพาที่หนูอยากได้
ขอแนะนำร้านนี้เลยเอมิก็ช็อปนะครับผมร้านนี้ก็มีบริการฟาร์มทั้งหมด Fruits แล้วก็ King Legacy นะครับผมแล้วก็กด gamepass ต่างๆนะมี map มากมายหลาย map มากมายเลยนะครับผม rate 10โอ้โหคือแบบค่อนข้างจะ rate ดีเลยนะครับผมแล้วก็มีบริการเติม Roblox นะครับผมทั้ง VIP แล้วก็ ID Pass นะครับผมก็อย่าลืมใช้บริการเยอะๆนะลิงก์อยู่ด้านใต้นะครับผม see you.
โอเคครับสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในดัสเดิมนะครับโอเควันนี้ก็ คือถ้าเห็นด้านหลังผมก็จะรู้แล้วนะครับว่าตอนนี้ผมได้ Bisento แล้วนะ โอเคอากาศ drop อยู่ 5% นะครับผมสำหรับ Bisento มาเราจะมาดูกันหน่อยเนาะ สำหรับ skill นะครับผมมีทั้งหมด3 skill นะ skill ที่ 1 ก็คือเป็นการฟันเดี๋ยวลองไปฟันให้ดูนะตอนนี้ค่า stat ผมอยู่ที่529นะครับผม ไอ้นี่มันฟาร์มคนเดียวเลยเดี๋ยวเอาตัวหนึ่ง ฟาร์มทีละต่อยได้ทีละไอ้ฟันทีละ 2,000 นะครับผม ก็ถือว่า แรงอยู่เนาะโอเค จะเคลือบฮาคิเพิ่มเท่าไหร่ อ้าวมันเท่าเดิมวะ นั่นแหละครับมันเท่าเดิมอ่ะ <laughs> น่าจะเป็นแค่ skill เนาะที่เพิ่มเนาะโอเคก็ skill แรกนะครับผมเป็น Bisento slash smash เป็นการทุบลงพื้นนะเดี๋ยวลองไปใช้ดูนะครับ อุ้ยวงกว้างนะทำไปเล่นไปนะอันเนี้ย skill ที่1เนาะเดี๋ยวลองใช้อีกทีหนึ่ง ประมาณ 6,000 นะครับผม skill ที่2เป็นPro Swing นะก็น่าจะเป็นการหมุนนะครับผมเดี๋ยวลองเดินไปดู หมุน หมุนใช่หมุนนะครับผมเฮ้ยเมื่อกี้ damage เท่าไหร่อ่ะ ไม่แน่ใจนะ damage เท่าไหร่ ลองรอ skill แบบ ประมาณ 7,000 นะครับผมก็วงค่อนข้างจะกว้างเลยนะแต่เอาจริงๆแล้วนะ ถ้าแบบ ใครที่มี3ดาบอยู่แล้วนะครับแต่แบบถ้าไม่ได้อยากได้ก็ใช้3ดาบเลยครับผมว่า3ดาบมันจะดีกว่านะ เพราะอันนี้มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะไปดูให้นะ ว่าถ้าไปคู่กับเป็นท่าหน้าของเจ้าผลสั่นสะเทือนนะอาจจะมี buff เพิ่มนะอาจจะขอดูหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันเนี้ย แต่ทางแอดมินไม่ได้แจ้งมานะว่ามันจะ เพิ่มนะครับผม เดี๋ยวขอเปิดนี้แป๊บหนึ่งเนาะ สำหรับใครที่อยากได้ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับผมวิธีที่จะได้มันเนาะ คลิปให้เรียบร้อยนะ ไปดูกันด้วยโอเคนี่ Bisento อ๋อโอกาส drop 0.5% นะครับเนี่ยแต่ทำไมแอดมินใน Discord มันบอกว่า drop 5% วะ ใช่นะตอนเช้าผมเห็นว่ามันเขียนว่า Bisento drop 5% อะเนี่ยใช่ 5% ช่างมันนะครับผมแต่ก็น่ารักดีเนาะสำหรับ Bisento นะเดี๋ยวจะบอกอีกทีแล้วกันนะสำหรับวิธีใครอยากได้ Bisento นะครับก็คืออันเล็กน่ารักอย่างนี้เลยนะ ก็ใส่ด้านหลังอะเห็นไหมตัวผมก็ค่อนข้างจะน่ารักแบลแบลบ้องแบลนะครับผมโอเคสำหรับวิธีการที่เราจะได้ Bisento มาเนาะก็ไปหนึ่งไปเก็บผลกันไอ้เหี้ยผลเกิดอีกอะไม่ใช่ผลเกิดใครทิ้งผล ไอ้นี่ทิ้งผลไปเรื่อยเลยไอ้เหี้ยผลชอบไปกี่ผลแล้วอะโอ้โหชอบ5ผลช่างมันนะครับไม่เป็นไร โอเคสำหรับวิธีการได้นะครับผมก็คืออย่างแรกเลยเราต้องไม่มีดาบนะ อย่างแรกเลยก็คือเอา เราต้องไปที่เกาะโลกทาวเนาะแล้วเราก็ไปคุยกับ NPC ตัวหนึ่งให้มันรีมูฟไปทางด้านของเจ้าเดี๋ยวบินไปให้ดูเลยดีกว่าไหม จะได้รู้ จะ ไปรีมูฟดาบออกนะครับผมพอเรารีมูฟดาบเสร็จปุ๊บเราก็มาตีเป็นทางด้านของเจ้าอันนี้ได้เลยคือถ้าสมมติว่ายังไม่ไหวก็ไปฟาร์มเอาก่อนก็ได้เนาะ คือเอาจริงๆเลือด 19,000 ผมก็โดนแค่2ทีก็ตายแล้วนะบอสตัวนี้มันค่อนข้างจะตีแรงนะ บอสมันตีแรงหมดเลยคือแบบ one shot one kill ตลอดเลยนะครับผมที่ผมโดนนะ มา สำหรับเกาะตรงนี้เนาะก็คือจะเป็นบอสตัว ไม่ใช่จะเป็นมอนตัวที่ยืนอยู่ข้างหน้าสุดเลยนะครับผม คือถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็จะรู้นะว่ามันคือตัวไหนเนาะ ตรงนี้นี่ตัวนี้นะครับผมแล้วก็คุยกับมัน เนี่ยแล้วมันก็จะถามเราเนาะแล้วก็กดโอเคไปนะ แล้วก็กด yes แล้วมันก็จะถามนะว่ารีกันหรือสวัสดแต่วันนี้ผมจะมาเอาสวัสดออกจะเอามากันออกเนาะก็จะเอากันออกไป อย่างนี้ปุ๊บ กันปืนผมก็จะหายไปแล้วนะครับผมโอเคก็น่าจะเอากลับคืนไม่ได้นะถ้าสำหรับแบบให้ตัวนี้ไปแล้วนะครับก็ดูกันดีๆด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเรื่อง stream นะครับผมอาจจะฟาร์มตังเพิ่มอีกนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวจะไป stream แล้วเนาะ ถ้าอยากให้ stream ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยกันด้วยนะขอซูมอีกคนนึงดิ เควกได้ผลใหม่อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาไปเพื่อนกินดีกว่านะครับผม see you นะครับผมวันนี้ก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับผมใครที่อยากให้กดไลค์ก็อย่าใครอยาก live stream แจกผลเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ไว้กำลังใจให้กันด้วยเนาะโอเคแค่นี้แหละวันนี้ ก็มีดูผลไว้อะ ใครที่อยากได้ก็กดกันไว้นะครับผมเดี๋ยวมาแจกเนาะโอเคบ๊ายบายจุ๊บมาจุ๊บมา see you bro.